สำหรับในตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงนะครับการตรวจสอบนะครับ เรื่องของค่าขนส่งนะครับ ว่ามันมีการ คิดเกินไหมนะครับ และคิดเกินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมี มาตรวจสอบผ่านนะครับ วิธีการดาวน์โหลดเอกสารนะครับ เราจะเริ่มต้นแต่ดาวน์โหลดเอกสาร การจัดทำไฟล์ Excel นะครับ จนกระทั่งถึงขั้นตอนขอเงินคืนด้วยนะครับ ว่ามันจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามที่ตัวของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับนะครับเรื่องของค่า ขนส่งนะครับ เราก็จะมาดูในตัวของรายรับของเรานะครับ เพื่อ ดูว่าทาง Shopee มีการหัก ค่าขนส่งไปเท่าไหร่นะครับ โดยไปที่รายรับของฉันนะครับใน Seller Balance นะครับ รายรับของฉันใน Seller Balance หลังจากนั้นเราก็จะไปที่โอนเงินแล้วนะครับ โอนเงินแล้วเราก็ระบุช่วงเวลานะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาตัวของไฟล์ Excel ออกมานะครับ แล้วก็เราเราก็เลือกช่วงเวลาที่เราต้องการดูนะครับ จะดูช่วงไหนเราก็กำหนดช่วงเวลานะครับ แล้วก็กดส่งออกนะครับ เพื่อที่เราจะได้ตัวของไฟล์ Excel ออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะดาวน์โหลดนะครับ ตรงไฟล์ Excel นะครับ โดยไปดูที่กดขีดสามขีดนะ จะมีรายการที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดไว้ได้นะครับ ถ้าเกิดตอนช่วงของการทำเราก็ทำผ่านตัวของคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องนะครับ กรณีนะครับในอนาคตถ้าเกิดตัวของ Shopee นะครับ มีการเปลี่ยนตัวของไฟล์หน้าตาตัวของ Seller Balance นะครับ ผมก็แนะนำให้จำหลักการเอาไว้ใช้ในอนาคตนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูนะครับ ช่อง ทั้งหมดก็คือตัวของ O นะครับ ช่อง O ค่าจัดส่งที่ Shopee ชำระโดยชื่อของคุณนะครับ ตัวของ N ค่าจัดส่งที่สินค้าที่ออกโดย Shopee แล้วก็ M ค่าจัดส่งที่ชำระโดยผู้ซื้อนะครับ เราจะเอาตัวของ ค่าใช้จ่ายทั้งสามช่องมาบวกกันนะครับ กรณีถ้าเกิดเราไม่มีตัวของ Excel เราสามารถเปิดผ่านตัวของ Google Sheet ได้เหมือนกันนะครับ โดยเราจะใส่สูตรนะครับ เราก็จะมีนะครับตัวแถวเราก็เพิ่ม ข้างหลังมานะครับ เราก็ใส่สูตรเท่ากับ โอ เจ็ด บวก เอ็น เจ็ด บวก เอ็ม เจ็ด นะครับ เอาว่าจำสูตรไว้นะครับ แต่ส่วนเรื่องของ อแถวที่ลำดับนี้เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีนึงนะครับ เมื่อรวมกันแล้วผลออกมาเป็นศูนย์หรือเป็นบวกนะครับ อันนี้จะเห็นว่าถ้าเกิดกรณีถ้าเกิดมันไม่มีเลขนะครับ เราก็จะคลิก มุมขวาของช่องที่ใช้สูตรนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราจะลากสูตรให้คลุมทั้งไฟล์นะครับ ก็เราก็จะ copy สูตรโดยเราคลิกขวานะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วเราหรือเราลากสูตรลงมาได้เลยนะครับ จะดับเบิลคลิกหรือลากสูตรก็ได้นะครับ ตัวนี้ ดังนั้นมันก็จะใช้ตัวของ Excel หรือตัวของ Google Sheet นะครับ กรณีถ้าเกิดค่าจัดค่าส่งเกินนะครับ ก็จะมีค่าคำว่าติดลบนะครับ ค่าจัดส่งคิดเกินก็จะมีค่าติดลบนะครับ ทีนี้ก็จะเช็คได้แล้วว่ามีรายการไหนค่าส่งเกินบ้างนะครับ ถ้าจะให้ดูง่ายก็ทำการซ่อนแถวหรือคอลัมน์ปกตินะครับ โดยช่องที่ค่าขนส่งเกินจะมีลักษณะติดลบนะครับ ส่วนที่ค่าที่เป็นศูนย์ก็คือค่าขนส่ง ที่คิดกับระบบเก็บเงินลูกค้าตรงกันนะครับ ส่วนที่เป็นบวกคือค่าขนส่งอาจคิดน้ำหนักต่ำกว่าที่เราเก็บจากลูกค้านะครับ ดังนั้นเราสามารถจัดการซ่อนแถวได้นะครับ เช่นซ่อนแถวตัวหมายเลขคำสั่งซื้อนะครับ เป็นต้นนะครับ เพื่อทำเรื่องส่งเคลมนะครับ เราก็จะ สามารถซ่อนแถวนะครับ แถวก็คือไอ้ตัวของที่ ซ่อนแถวต่างๆ เพราะว่าตอนที่เราดาวน์โหลดไฟล์มานะครับ มันจะมีแถวที่เราไม่ต้องการนะครับ ดังนั้นส่วนที่เราต้องการก็คือลำดับหมายเลขคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ตัวของค่าจัดส่งทั้งสามช่องนะครับ แล้วก็ช่องที่เราคำนวณนะครับ ช่องที่คำนวณ